อะไรหล่น
ล้างหอยครับ
เสียงดัง
ฮะเสียงดังเหรอ ปุนปุนสบายดีหน่อยครับ
สบายดี
โอ้ยเก่งมากปุนปุนน่ารักจังเลยขี้ดื้อใช่ไหมนี่ ไอตัวขี้ดื้ออะไรนี่นี่
กินอะไรคะ
อันนี้คือหอยจูบนะคะวันนี้จะมาแกงหอยจ้า
แกงหอย
ใช่ครับ
มันถ่ายรูปไปหอย
ครับ อยู่กับน้องปุนปุนคือเก่า
คุณกด กด
อันนี้หอย หอยจูบล้างมาแล้วล้างประมาณ สามสี่ น้ำพุ่นแหละ แกงหอยเฮาก็บ่ยากผักอิผักคุณเลิศ
คุณอยาก
ข่าตะไคร้แล้วก็ข้าวเบือ
ยายเริ่มหน่วย
ปลาแดกแป้งนัวพี่น้องง่ายๆ ปุนปุนเล่นอะไรเหรอ ฮะ อันนี้อะไรครับ
เออหอย
เออ หอย <laughs> หอยอะไรหอยจูบเหรอ
หอยจู
หอยจูบหอยขม อ่ะวางไว้วางไว้เอ้ยมันยังไม่สุกอย่าเพิ่งกิน อ่า มามาต่อยหอยพี่น้อง คืออยากกินแกงหอยจูบ แต่ว่าได้แกงเองดอกยายจุ่มเพิ่นสิแกง เพิ่นจะลงมือเอง ชมจันทร์มีหน้าที่ต่อยหอย <laughs> ต่อยก้นหอย
ก้นเหรอ
และ ครับ ข้างๆนี่กับผู้ช่วยอ่ะหยิบมา
นี่ไงเหรอ
ครับ
ก้นนี่ไง
ครับ
นี่เหรอ
ใช่นี่แหละก้นก้นก้นหอยจูบมาเร็ววางไว้ มาเร็วผู้ช่วย
หอยหอย หอยตูดเหรอ
ครับต่อยตูดครับ
ตูดที่เหรอ
ตูด <laughs> ไม่ใช่ตูดขี้ตูดหอยตูดขี้หอย <laughs> โอ้ยยังถามแต่แท้ไอ้นะ ไปล้างมือไปแบบอ่ะเดี๋ยวเรียกคุณไปล้างมือไปลูกเหม็นไหมเหม็นไหมดมสิเหม็นไหมเหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น
ไม่เห็น
ไม่เหม็นเหรอ หน่วยใหญ่ขนาดเลย แกงนะแกงใส่อันน้ำไม่ส้มกับแซ่บเลยนะทุกคน แกงใส่ผักอีเลิศข้าวเบื่อกระแซ่บแกงอ่อมใส่ผักขมกระแซ่บคือกันแล้วแต่คุณมา
เอาข้าวเลย
อืมเอามือออกเดี๋ยวโดนมีดเดี๋ยวเอามือโดนมีดนะโอ้อันนี้แห้งหน่วยใหญ่ไหม เอาไว้ อ่ะต่อยหอยต่อยหอย มา โอ้ผู้ช่วยนี่ก็ขยันแท้มามามา น่ะน่ะไปเกาหัวแล้วไปล้างมือไปไปเร็ว คุณไปล้างมือก่อนเร็วคนเก่ง เออ วางไว้วางไว้ บ่ขาด อืม ไปเดี๋ยวโดนมือนะเดี๋ยวมีดโดนมือ เฮาก็ต่อยก้นเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปล้างอีกน้ำหนึ่งก่อนอีกสองน้ำแล้วค่อยแกง
แผ่นดินไหว
นี่ก็เตรียมมัน
ใส่เดียวคนเดียวนี่ใส่หอย
เตรียมข้าวเบื่อกับพริก
เออ
เอาไว้ตำใจละ
ใส่หอยไว้
โน่ หอยเราก็ล้างเสร็จแล้วหลังจากไปต่อยหอยก็เสร็จแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ยกหน้าที่ให้ยายจุ๋ม เรากำลังเตรียมสิแกง มีข่าตะไคร้แล้วก็มี ผักอีเลิศแล้วก็มี โอ้เราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วบ่ยากพี่น้องมีแต่แกง มันก็จะมาเตรียม มักหุ่งให้ปันปันก่อนปันปันเพื่อนอยากกินตำมักหุ่งนำ ไปไปซอยมักหุ่งให้ปันปันก่อนเด้อ แม่ครัววันนี้แต่งตัวงามขนาดเลย มาขูดมักหุ่งให้อันน้องปันปันก่อนเพื่อนอยากตำเพื่อนอยากกินตำมักหุ่ง เพื่อนสิตำกินเองพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเพื่อนสิตำเป็นอยู่บ่ ดูแกงหอยยายจุ่มโอ้เสร็จเรียบร้อยอ๋อที่ทุก อืมมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยโอ้เสร็จแล้วตอนแกงบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเพราะว่ายายจุ่มเป็นคนแกงยายจุ่มเป็นคนรับผิดชอบไปเรื่อง แกงหอยชมไปทำมัน เตรียมมันมังหุงให้น้องปันปัน
อ่ะโอ้ย
ใส่ลองชิมมึงดู
เฮ้ยทำ ทำลูกแม่
อืมแซ่บแซ่บ แซ่บขนาดเลย น้องปันปันเพิ่นจะตำมังหุงเองจ้าทุกคนเบิ่งเด้อ
ทำใส่ มาทำ
<laughs> ใหญ่เลยได้
ใส่นี่ก่อน
อยู่ปหนึ่งเลย
นี่
อ๋อตำเอง
จะขึ้นตัวสองแล้ว
บอโอ
สวัสดีกล้องก่อนแหละลูกสวัสดีค่ะ
สบายดี
วันนี้หนูจะมาตำส้มตำค่ะ
อ๋อ หนูตำลงมือเองเลยเหรอคะวันนี้ เออน่ะ คืออยู่ในปันปันเออ <laughs> ใส่พริกจักเม็ดนี่
ครึ่งครับ
ครึ่งเม็ดบ่เอออ่ะ
พอละ
จัดเลย
ใส่เครื่อง
หวดคือกับคืออยู่ได้น่ะ
ให้ยายช่วย ให้ยายช่วยนี่ อืมทำใส่
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
ลืมยายไปไกล
เออ
ไม่เป็นไรแต่พอ
น้ำตาลหน่อยหนึ่งปลาร้า บวงหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มะเขือเทศมะนาว
เอาลงเลยไหมลูกมะนาวบีบ มีมือประหลาดช่วย
น้ำปลา น่าใหญ่แล้วนี่ตำกินเองเนาะบ่ต้องซื้อเนาะปันปันเนาะ
อืม
อืม
อ่าเหรอวะ
อ๋อ เออคืออยู่นะฮะ ปันปันเก่งแถวอ่ะ นี่แหละลูกอีสาน อ่าต้องกินส้มตำเป็นกินแกงหน่อไม้เป็น
ไม่ใส่
อ่า
ขอเอาด้วยนะ
อ่ะ ดูอันนี้มาจากไสนี่
ขอเอาด้วยนะ
สวัสดีครับก้อน
<laughs> ขอด้วยเหรอเอา
ขอเป้า
มาดูคาเด็ตก่อน
เอาเอา เอาจ้า
นั่งดูชิมก่อน
อ่านั่งดูนั่งให้กำลังใจ
แล้วบอกขอรอ
จ้าจ้าจ้า
แล้วบอกรอ
ชิมแล้ว
จืด
อืมจืดบ่
เดี๋ยวมันยังตำบริตัว
เอาเอาน้ำปลาหรือว่าปลาร้าใส่อีก
ปลาร้า
หืม
พอดีเลย
หืมคนสวย
พอดีเลยหมดเนาะ
ปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
อ่ะพอดีเลย
อืม
พอดีเลย
เอาน่านเอ็ดบาทนี่เออ
แต่ ไม่เปรี้ยวปันปัน
อื ม
ทำเองหมด
ตักเองเออเอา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 ตักทีละหน่อยเหรอวะลูกตักทีละนิด เอาตัก ตักขึ้นมา
ป้าป้าอ่านหนังสือให้น้องเก๋
เอออ่า
อ่านแล้วมันเป็นแบบเพื่อนยัง
อ่า เออ
ใช่แล้ว เหรอ ก็อ่านอาหารจะอ่านให้เบบีให้น้องเนี่ย
เป่าเป้าคุณไปกับป๊าป๊าเหรอ
ก็อ่านหนังสือให้น้อง
ปุนปุนออกไปกินข้าวข้างนอกกับป๊าป๊าหมาม้าครับ ป๊าป๊าจะกินส้มตำด้วยไหมครับหืม
กินแต่ไม่ใส่พริก
กิ ครับ
ใส่นิดเดียวยายชมเทน้ำก่อนป้าบอกอยากกินน้ำ
โอเค ลองชิมดูสิ
หามันดูทีวีไหน
อืม อืม
มันจะมีที่กดไม่ใช่เหรอฮะกดกันไหม
รอบสองเอา
เราต้อ
เป็นอะไรแซ่บบ่ยกนิ้ว
ง ใส่อะไร
โอ้โหของมักขึ้น
ฮะ
ลานตำเสร็จแล้วก็ยายตำแล้วบัดนี้น้ำลายเตกเด้มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง ลวกผักผักโขมอันนี้ ส้มตำเห็นเขียวๆแบบนี้ เผ็ดเอาเรื่องอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แล้วก็อ่อมหอยใส่ผักโขมแซ่บๆอาหารบ้านๆของเฮามามามาพี่น้องกินแกงหอยน้ำกันโอ้ฮ้อนแถว อืมหน่วยใหญ่ขนาดแล้วอืมแซ่บๆสีมือยายจุ่มนี่แกงแซ่บขนาดเลย อืม อืมข้าวฮ้อนๆพอดีกิน กินบ่าย อืมอ่อมหอยใส่อันผักโขมโอ้ฮ้อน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 อืม อืมครับ อืม แต่พอดีชมจันทร์ไปตลาดแล้วล่ะไปเห็น แม่ค้าเอาหอยมาขาย เขาขายเป็นถุงถุงละสี่สิบบาท ของอัน แม่ค้าอันอยู่กุกตะไคร้น่ะนะ บ่จ้อยเหรอ อ้วน อืม อืมแซ่บ แต่ว่ามันฮ้อน <laughs> ยังคอยมันเย็นก่อนยังกิน อ่ะ อืมแซ่บขนาดเลย ลองเบิ่งตำบักหุ่งดู เห็น ขาวๆ แบบนี้เผ็ดอยู่ได้ อือหือ เส้นบักหุ่งกรอบขนาดเลย เส้นบักหุ่ง กรอบกรอบ กินผู้เดียว บ่มีใครมากินนำเขาเจ้ายังบ่ว่าง มื้อนี้กิน ใครใครหิวก็กินก่อนประมาณนี้ อืม อ๋อแซ่บ แซ่บแซ่บ อืม อืม แซ่บ ฮอต อืม แซ่บขนาดเลย พอดีลุงสิบแสนเพิ่นมากินนำพี่น้อง
ก็จำ จำน้ำหอย แกงหอยบริจูดเนี่ยหมดแล้วเนาะ
อือฮึ
หน่วยใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่ได้ หอยยำนี่ใหญ่ได้
อ๋อ อืม
อืมโอ้เต็มปากเต็มคำขนาดเนาะ
อืม
เป็นอะไรเฮ้ยแซ่บอยู่บ่
ยำ แซ่บแซ่บยำกุดๆเลย เอา หอยหาย อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
กินบ่เอิ้นเลย
แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มา เอาตำหุ่งเข้าไป ครับ
อีหยังก็แซ่บหมดเนาะ
มักขนาด
<laughs> เออนะ เอาทำข้าวใส่เฮ้ยเออ
เดี๋ยวจะเป็นซางเนาะ
<laughs> เราเราอยากเน้นกลับได้ลุงสิบแสน
เข้าหน่อย
เห็น เออเห็นเขียวๆบนนี้เพชรเอาเรื่องอยู่เด้อ อืม
ๆอืม แล้วก็ อืมน้องแกงหอย
นัวเนาะ
นัว
แซ่บ
ครับชีวิตกับหอยขาดบ่ได้
อิ่มแล้วพี่น้อง กินแกงหอยหมดถ้วยที่สองได้เนี่ย ข้าวเหนียวมือกระติบพอแล้วเด้อ
เออ บ่อีกก็โพดละ
<laughs> พอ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 